สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสารสวนชวนคิดสกิจใจในช่วงนี้เรื่องของแว่นส่องหาพระหรือแว่นส่องดูพระจะมาใช้ส่องหาพระโดยการไปดูเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งก่อสร้างนั้นจะต้องเป็นสื่อที่จะเสริมสร้างแนวคิดคติธรรม ถ้าท่านที่เคารพไปดูที่วัด ป่าพงของพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อชาสุภัทโทนี่ท่านลองเข้าไปในวัดนั้นจะสงบวิเวกแล้วเดินเข้าไปจะมีข้อคิดคติธรรมสอนใจเรียกว่าต้นไม้พูดได้หรือถ้าที่วัดพระเดชพระคุณท่านคุณหลวงปู่ที่สวนโมก นั่นยิ่งจะมีคติธรรมมากทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นโรงมหรสพทางวิญญาณ ไปไหนมาไหนเนี่ยมันจะสะท้อนข้อคิดคติธรรมเป็นคำสอนในทางพุทธศาสนานั่นอันนี้แหละ ถ้าเราไปดูวัดไหนที่สิ่งก่อสร้างบ่งบอกถึง ปริศนาธรรมเพื่อที่จะสะท้อนความคิดของคนเข้าไปเนี่ยใครเข้าไปเพื่อจะต้องได้คติธรรมได้ความรู้อะไรออกมาเนี่ยอันนี้มันจะสะท้อนถึงผู้ที่พำนักอยู่ในอารามนั้น อาจจะเป็นอริยบุคคลหรืออริยสงฆ์พำนักอยู่ที่นั่นก็เป็นได้ ครับต่อไปจะไปส่องดูพระโดยใช้กิจกรรมเป็นเครื่องมือนะครับ กิจกรรมในช่วงนี้ท่านจะเห็นว่า ตามวัดวาราม ตามสำนักต่างๆจะมีการจัดกิจกรรมงานบุญนั่นก็คืองานบุญกฐิน เพราะฉะนั้นจะเอาบุญกฐินนี่แหละ เป็นตัวที่จะใช้แว่นส่องดู ส่องดูพระพระที่ท่านจะเห็นนี่จะมีอยู่สองจำพวกคือพระประเภท ที่เป็นสมุติสงฆ์ กับที่เป็นอริยสงฆ์ ก่อนอื่นขอทำความเข้าใจก่อนนะครับคำว่าสงฆ์นี่ มันหมายถึงหมู่เป็นคณะนะครับ หมายถึงหมู่หมายถึงคณะคณะที่พูดถึงนี้ประกอบด้วย ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกานี่คือคำว่าสงฆ์สงฆ์แปลว่าคณะ ท่านอย่าเพิ่งไปเข้าใจ ว่าสงฆ์จะหมายถึงนักบวชอย่างเดียวเท่านั้นไม่ใช่ถ้าจะให้หมายถึงนักบวชในทางพุทธศาสนาจะต้องใช้คำว่า คณะภิกษุสงฆ์ ต้องใช้คำว่าคณะภิกษุสงฆ์ ถ้าคณะภิกษุสงฆ์คำนี้จะหมายถึงเฉพาะนักบวชนะครับ ทีนี้ คณะสงฆ์ที่จะเอาแว่นส่องผ่านกิจกรรมนี้จำแนกเป็นประเภทประเภทแรกคือ สงฆ์สมมุติ ประเภทที่สองคืออริยสงฆ์จะไปดูว่ากิจกรรมไหนมันจะสะท้อนถึงสงฆ์สมมุติ กิจกรรมไหนจะสะท้อน อริยสงฆ์นะครับอันดับแรกไปดูกิจกรรมประเภทที่มันสะท้อนถึงสมมุติสงฆ์ถ้ากิจกรรมเป็นไปเพื่อพอกพูนกิเลสแสดงว่ามันจะสะท้อนถึงสงฆ์ที่เห็นนั้นจะเป็นสมมุติสงฆ์นะครับ ทีนี้ไปดูจุดประสงค์ของกิจกรรม ประเภทนี้ก่อน กิจกรรมประเภทนี้จะมีปลายทางอยู่ที่อยู่ที่สวรรค์คำว่าสวรรค์นั่นหมายถึงแหล่งที่เต็มไปด้วยกามคุณนะท่านที่เคารพบรรดาพวกเทวดานี่เต็มไปด้วยกามคุณรูปรสกลิ่นเสียงนะครับ อะไรอะไรก็สวยสดงดงามไปหมดไม่ครับไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ที่อาศัยเป็นวิมานเป็น แหล่งทุกอย่างของสวรรค์นี่มันเลอไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นไปเพื่อย้อมใจนี่นั่นแหละคือปลายทางของ ผู้ที่ทำนั้นมุ่งไปสู่สวรรค์คือมุ่งสู่ความสุขความเพลิดเพลินเจริญใจ เพราะฉะนั้นกิจกรรมใดๆที่มันสะท้อนอย่างนี้นั้นแสดงว่าคณะผู้จะทำท่านเหล่านี้นั้นล้วนแต่อยู่ในภาวะที่เรียกกันว่าสมมุติสงฆ์ สมมุติสงฆ์ คือยังไม่ใช่สงฆ์ที่เป็นผู้ประเสริฐ ถ้าเป็นสงฆ์ผู้ประเสริฐไปดูที่นี่ถ้ากิจกรรมที่เป็นสงฆ์ผู้ประเสริฐซึ่งเรียกว่าอริยสงฆ์แปลว่าหมู่ผู้ประเสริฐ กิจกรรมใดๆที่จะสะท้อนไปยังอริยสงฆ์หรือหมู่ผู้ประเสริฐซึ่งประกอบด้วยภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาซึ่งจะเป็นผู้ที่ ทำกิจกรรมทุกอย่างต้องเป็นการไม่ พอกพูนกิเลสเพราะนั้นกิจกรรมที่จะสะท้อนถึงอริยสงฆ์นี่จะต้องเป็นไปเพื่อ พระนิพพาน นะเป็นไปเพื่อพระนิพพานคือความสงบเย็น เพราะนั้นถ้าท่านไปสักไหนแล้วกิจกรรมท่าน เงียบ ได้ยินแต่เสียงบันเทิงธรรมไม่ใช่บันเทิงใจนะครับได้ยินแต่เสียงบันเทิงธรรมเสียงแว่วมาก็มีแต่เสียงพูดคุยปราศัยเรื่องของกิเลสตัณหาว่ามันให้โทษอย่างนั้นโทษอย่างนี้ เรื่องของรูปรสกลิ่นเสียงมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปมันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นประเดี๋ยวประดาวแล้วก็สูญหายไป เสียงที่แพร่มาจะต้องเป็นไปเพื่อการปล่อยวางต้องเป็นไปเพื่อความลดละต้องเป็นไปเพื่อไม่ยึดมั่นถือมั่น เพราะนั้นในกิจกรรมใดๆที่เป็นไปเพื่อความสงบวิเวก นั่นแหละจึงจะเป็นกิจกรรมที่สะท้อนถึงผู้ที่ จัดทำซึ่งหมายถึงภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาผู้ที่ดำเนินกิจกรรมนี้เป็นผู้ที่มุ่งสู่พระนิพพานเป็นสำคัญ พอมาถึงตรงนี้ก็อยากจะเรียนท่านที่เคารพว่ากฐินปัจจุบันนี้มักจะเป็นไปในลักษณะของการหาสวรรค์มากกว่า เพราะว่าคนที่จัดนั้นมักจะเป็นสมมุติสงฆ์ซึ่งมุ่งที่จะหาความสุข นั่นก็หมายความว่ามุ่งที่จะหาสวรรค์ เพราะนั้นเรื่องของผ้ากฐินแทบจะกล่าวถึงน้อยมากเวลามีงานกฐินมักจะกล่าวถึงการหาเงินบริจาคเงินโดยผู้คนมักจะเข้าใจว่าเงินนั่นแหละคือสิ่งที่จะไปแลกกับสวรรค์ เพราะนั้นในปัจจุบันนี้จะเป็นไปเช่นนี้ ซึ่งกฐินแบบนี้นั้นไม่เป็นไปตามพุทธานุญาตเพราะฉะนั้น คณะสงฆ์ผู้ที่เป็นอริยสงฆ์ปัจจุบันนี้ บางวัดท่านไม่รับกฐินเลย นะอย่างเช่นวัดของพระเดชพระคุณท่านคุณหลวงปู่นี่ ท่านก็ไม่รับกฐิน เนื่องจากกฐินปัจจุบันนั้นมันไม่เป็นไปตามพุทธานุญาตกฐินปัจจุบันส่วนใหญ่เป็นกฐินที่เพี้ยนจากพุทธานุญาตแทบจะทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่จัดกฐินปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่จึงเป็นเรื่องของสมมุติสงฆ์นี่ก็คือ เรื่องความเป็นจริงของกฐินปัจจุบันก็นำมาเรียนฝากท่านนะครับท่านใช้แว่นส่องดู ก็จะรู้ว่าลักษณะกิจกรรมแบบไหนเป็นของสมมุติสงฆ์แบบไหนเป็นไปเพื่อ พระนิพพาน ถ้าเป็นไปเพื่อพระนิพพานเพื่อความสงบเย็น เพื่อความลดละไม่ยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละจึงจะเป็นกิจกรรมที่สะท้อนถึงบทบาทของผู้ที่เป็นอริยสงฆ์เป็นผู้จัด ทีนี้ อยากจะเรียนท่านที่รู้ว่า ในหมู่ผู้ที่เป็นสมมุติสงฆ์นั้นเนี่ย จะมีอริยสงฆ์ปนอยู่ได้หรือไม่คำตอบว่ามีได้ <laughs> มีได้ พระอริยสงฆ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอรหันต์นี่ท่านอยู่ได้ทุกหนทุกแห่งนะครับแม้จะมีเสียงครึกโครม ท่านก็สามารถที่จะทนอยู่ได้เนื่องจากพระอริยสงฆ์ผู้ที่เป็นอรหันต์นั้นท่านไม่ยึดมั่นถือมั่นนะครับ เพราะนั้นในในวัดที่จัดกิจกรรมขึ้นเครงนี่อาจจะมีอริยสงฆ์ปนอยู่ก็ได้ <laughs> ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะครับแต่ว่า เรียนว่ามันน้อยมากนะแต่มันน้อยมากปกติแล้วพระอริยสงฆ์หรือพระอรหันต์เนี่ย ท่านจะไปอยู่ในที่วิเวกมากกว่านะครับทำไมจึงไปอยู่ในที่วิเวกมากกว่าเพราะ ท่านต้องการที่จะดำรงตนให้เป็นแบบอย่างกับผู้อื่นครับเพราะนั้นในแหล่งไหนที่เป็นแหล่งที่มันไม่เอื้อต่ออริยสงฆ์ไม่เอื้อต่อพระนิพพานเนี่ยผู้ที่เป็นอริยสงฆ์หลีกเว้นท่านไม่อยากจะไปอยู่อย่างนั้นหรอก นอกจากว่ามีความจำเป็นบางครั้งบางคราวเท่านั้นเองนะครับอันนี้เป็นเรื่องของความเป็นอยู่ของพระอริยเจ้านะครับทีนี้ถ้าจะถามว่าในหมู่สมณสงฆ์นั้นเนี่ยตอนนี้มีกิเลส บางบ้างหนาบ้างเนี่ยอาจจะปนกันไปนะในหมู่ผู้ที่เป็นสมมติสงฆ์นี่ก็ไม่ใช่หมายว่าจะกิเลสหนาเหมือนกันหมดก็ไม่ใช่นะครับบางคนก็อาจจะเบาบางเพราะนั้นในอนาคตผู้ที่เป็นสมมติสงฆ์เนี่ยอาจจะมีโอกาสลดละปล่อยวางกลายเป็นอริยสงฆ์ก็เป็นได้ <laughs> ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นที่จะเป็นโสดาสกทาคามีอนาคามีแต่ว่ายังเป็นสงฆ์สมมุติอยู่สักวันหนึ่งอาจจะเกิดความเบื่อหน่ายก็เป็นได้นะครับอันนี้ในหมู่สมมติสงฆ์นี่ก็ใช่ว่าจะไม่สามารถเป็นอริยสงฆ์ได้ซึ่งมันไม่แน่นะครับเรื่องมนุษย์เนี่ยมันมีการพัฒนาความรู้อยู่ทุกๆขณะนะครับพัฒนาการเป็นไปได้ตามสประสบการณ์ของชีวิตนะครับเมื่อเห็นประสบการณ์มีชีวิตมากขึ้นเนี่ย หมู่สงฆ์ผู้ที่เป็นสมมุติสงฆ์เนี่ยไม่แน่อนาคตอาจจะกลายเป็นโสดาสกทาคามีอนาคามีก็เป็นได้แต่ตอนนี้ยังเป็นสมมุติสงฆ์อยู่ยังมีกิเลสครอบงำอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้เข้าใจอย่างนี้นะครับว่ากิจกรรมนี้ มันสะท้อนได้ทั้งผู้ที่เป็นสมมุติสงฆ์และผู้ที่เป็นอริยสงฆ์นะครับสุดท้ายอยากจะเรียนว่า แว่นส่องพระเนี่ย สิ่งหนึ่งที่มันน่าจะได้ประโยชน์ก็คือว่าเราจะรู้ว่าในบรรดาผู้ที่เป็นสมมุติสงฆ์เนี่ยมันจะมันจะมีทั้งสมมุติสงฆ์ที่เป็นสมมุติสงฆ์ดี สมมุติสงฆ์ดีคือเป็นแบบอย่างของชาวบ้านได้นี่อีกพวกหนึ่ง สมมุติสงฆ์อีกพวกหนึ่งก็คือสมมุติสงฆ์ที่กลายเป็นประเภทที่ไปแอบแฝงเนี่ยไปหาประโยชน์ จากเงินบริจาคของชาวบ้านเนี่ยพวกนี้อันตรายตามที่เป็นข่าวทางสังคมนั่นครับพวกที่ไปแอบแฝงไป อยู่ในคณะอาจจะเป็นภิกษุก็ได้เป็นภิกษุณีก็ได้อาจจะไปเป็นอุบาสกอุบาสิกาในสำนักนั้นๆก็ได้คนพวกนี้ จะไปแอบแฝงเพื่อหาประโยชน์ พวกนี้แหละอันตรายนะครับแทนที่จะเป็นหมู่คณะฝ่ายดีกลับกลายเป็นหมู่คณะที่ซ่อนเร้นเพื่อแสวงหาประโยชน์ จากเงินบริจาคของชาวบ้านพวกนี้ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นก็มีมากเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้แว่นเนี่ยส่องดูส่อง <laughs> ส่องดูก็จะรู้ว่าใครเป็นใครนะครับโดยใช้แว่นส่องพระท่านที่เคารพครับคงจะเอาไปคิดไปนึกไปพิจารณาดูนะครับว่าอะไรเป็นอะไรอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรเป็นสมมุติสงฆ์อะไรเป็นอริยสงฆ์โดยใช้แว่นส่องผ่านกิจกรรมนี่แหละมันจะบ่งบอกได้ชัดเจนนะครับครับนี่คือข้อคิดที่จิตใจฝากท่านหวังว่าคงให้ข้อคิด ท่านไม่มากกว่าน้อยนะครับหากท่านเห็นยังไงก็ จะวิพากษ์วิจารณ์เสนอแนะก็จะเป็นพระคุณยิ่งครับ ถ้าชอบใจก็จะกดไลค์กดแชร์ไปก็จะเป็นพระคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณทุกท่านในโอกาสนี้ขอบคุณครับ